วิตามินซีช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาว เพื่อเร่งกระบวนการในการทำลายเชื้อโรค โดยความต้องการปริมาณของวิตามินซีในแต่ละวัน ในเด็กอายุ หนึ่งถึงแปด ปี ควรได้รับวันละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ มิลลิกรัม ในเด็กโตและวัยรุ่นในช่วงอายุ เก้าถึงสิบแปด ปี ควรได้รับ หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนในผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งแหล่งวิตามินซีในอาหารที่พบกันมากที่สุดจะอยู่ในผักผลไม้เป็นส่วนใหญ่ โดยผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดได้แก่ สตรอเบอรี่ ส้มชนิดต่างๆ มะนาว ฝรั่ง มะขามป้อม มะขามเทศ มะละกอ ส้มโอ สับปะรด และสตรอเบอรี่ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อภูมิคุ้มกันตราโฟไลท์